สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้นะคะร้านของเรานะคะมีโรตารี่เข้ามาใหม่นะคะ เป็นขนาดเมตร83นะคะ เป็น RX 183F นะคะ ตัวนี้นะคะ ของค่ายตาช้างนะคะ ตัวนี้สภาพสวยนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ตัวนี้ฟันสวยฟัน ใช้งานได้อยู่นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 36,500 บาทนะคะ ตัวนี้ สภาพสวยฝาใหม่นะคะ ตัวนี้ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0929422503 นะคะ หรือ 0817294501 นะคะ ร้านของเรานะคะตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูงอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี หรือหากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาแวะดูแวะชมกันก่อนได้นะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ตัวนี้ใส่ตั้งแต่ 45 50 ได้เลยนะคะ 55 นะคะ รุ่น M ก็สามารถใส่ได้นะคะตัวนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคะ ที่ช่อง YouTube ภูมินทร์แทรคเตอร์เซลอุ้มหรือช่อง Facebook นะคะภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ